ตอนสวดมนต์นั่งสมาธิ หาว ขนลุก น้ำตาไหล เป็นเพราะมีสิ่งนี้ สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วเกิดอาการหาว ทั้งๆที่ไม่ง่วง น้ำตาไหล ขนลุก ใครที่เคยมีอาการเหล่านี้ ได้ฟังคลิปนี้แล้วท่านจะพบคำตอบ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ หลายคนชอบเป็นเวลาสวดมนต์หรือนั่งสมาธิ นั่นคืออาการหาว น้ำตาไหล ซึ่งเป็นเพราะจิตเรา พลังงานในร่างกายเรากำลังสัมผัสกับพลังงานในบริเวณนั้น อย่างบางท่านเพียงแค่เริ่มจุดธูปเทียน และกำลังจะสวดมนต์ อาการดังกล่าวก็เกิดขึ้นแล้ว นั่นอาจเป็นเพราะพลังงานของเหล่าเทพยดา และเหล่ากายทิพย์ที่มาร่วมสวดมนต์กับเรา หรืออาจเป็นพลังงานของดวงวิญญาณที่มาร่วมอนุโมทนา โดยครูบาอาจารย์ท่านได้สอนไว้ว่า เวลาที่เกิดอาการดังกล่าว ให้เราหายใจเข้าลึกๆยาวๆ สัก3รอบ แล้วอาการจะดีขึ้น พูดง่ายๆเป็นวิชาการสมัยใหม่ ก็คือมันเป็น anti-power ซึ่งหมายถึงการปะทะกันระหว่างพลังงานสองพลังงานที่มากระทบกัน โดยที่คลื่นสองชนิดมีความต่างกัน จึงทำให้เกิดอาการไม่ประสานกัน ตามศาสตร์ของพลังงานจักรวาล ควรรู้ไว้ว่า อาการดังกล่าวไม่ได้เกิดจากความง่วง เพราะตอนที่เกิดอาการนี้เราไม่ได้รู้สึกง่วง เราต้องฝึกสมาธิและแผ่เมตตารวมถึงการปลดปล่อยพลังงานในรูปแบบของโยคะ หรือโยคกรรมนั่นคือการกำหนดลมหายใจตามมโนของจิตใจในรูปแบบของคลื่นแสง และในทางกลับกัน เราต้องการฝึกดึงพลังงานในรูปแบบของคลื่นแสงเช่นกัน เพื่อให้เกิดความสมดุลหรือที่เรียกว่าหยินหยางในกายเรานั่นเอง อาการดังกล่าวเกิดขึ้นเสมอเวลาที่มีพลังงานบางอย่าง สื่อสารมายังจิตของเรา หรือพลังงานต้องการจะส่งผ่านข้อมูลบางอย่างมาให้เรารับทราบ ในตอนแรกๆก็คิดว่าตนเองนี้อาจจะมีบาปนะ ทั้งหาวทั้งน้ำตาไหล มองหนังสือสวดมนต์ก็ไม่ชัดเจนเลย หรือบางท่านอาจจะถึงขั้นตบแก้มตัวเองบ่อยๆ ไม่รู้จะหาวอะไรกันนักกันนะ รู้สึกรำคาญตัวเอง ตอนนี้ อยากหาวก็หาวไป แต่เราอยากสวดมนต์ เราก็สวดไป หรือบางคนที่สวดแล้ว หาวหรือน้ำตาไหล ขนลุกเสียงแหบตัวโยกเลอ หัวใจเต้นแรง ตัวเบา หรืออาจจะมีอาการนอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้ว ต่างคนต่างอาการ นั่นเกิดจากพลังงาน เช่น 1. วิญญาณบรรพบุรุษ วิญญาณผู้มีพระคุณ เจ้ากรรมนายเวร สอนธาตุเราเข้ามาอาศัยร่าง มาร่วมสวดมนต์กับเรา หรือ 2. อาจเป็นเพราะเทพพรหมเทวดานางฟ้า ลุกขเทวดา ลุกขเทวี เจ้าที่มานั่งข้างๆ ร่วมอนุโมทนาบุญกับเรา ถ้าเราสวดทุกวัน ให้สวดต่อไปนานๆทุกวัน ทุกวันมันเป็นไปเอง ให้สวดต่อไปเดี๋ยวก็หาย ต่อไปพอมีอะไรมากระทบความรู้สึก จะต้องบอกได้เองว่า คืออะไร มันเป็นเรื่องอจินไตย จะขอยกคำสอนการถามตอบระหว่างศิษย์กับอาจารย์ที่เคยปุจฉาวิสัชนาเกี่ยวกับการสวดมนต์แล้วมีอาการหาวบ่อยๆ ถ้าไม่สวดก็ไม่มีอาการอะไร พอเริ่มนะโมเท่านั้นก็จะหาวแล้ว ก็จะมีน้ำตาซึมด้วยอย่างนี้ มันคืออะไร โดยครูบาอาจารย์ท่านก็ได้บอกไว้ว่า องค์ลง องค์ลง แล้วองค์ก็อยากหาหมอน องค์อยากนอนอะไรอย่างนี้ องค์มันเข้า มันแสดงออกถึงสัญชาตญาณเดิม อดีตชาติ สัญชาติเดิม ของอดีตชาติที่เป็นปฏิปักษ์ต่อพระพุทธศาสนา เป็นปฏิปักษ์ต่อพุทธธรรม เราต้องเอาชนะมัน อย่าปล่อยให้มันมีอำนาจครอบงำ ไม่งั้นเราจะเป็นฝ่ายของมารไป มันเป็นนิวรณ์ สวดมนต์ให้จบ นะโม ถ้ามันไม่ได้3จบ ก็วันนี้เอา2จบพอ หลวงพ่อนอนเถอะอะไรอย่างนี้ อย่าไปฝืน แต่ต้องทำต่อ ทำต่อ ทำติดต่อ ทำเรื่อยๆ เช้าตื่นขึ้นมาเอาชนะความง่วง นี้ถือเป็นการฝึกจิตระดับหนึ่งแล้ว ชนะความง่วงแล้ว นำจิตที่ชนะแล้ว มาฝึกในบทมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ ในนะโมตัสสะ ในอรหังสัมมา ก็ยิ่งเป็นวิธีฝึกที่แกร่งกล้ามากขึ้น สำคัญว่าต้องสวดด้วยใจนะ ไม่ใช่ปากว่านะโมตัสสะ ตาหลับปากก็ห้อย คอก็ตกอะไรอย่างนี้ ไอ้อย่างนี้ให้นอนเถอะลูก อย่าไปทำเลย อย่าไปโกหกพระพุทธเจ้าเลย อย่าไปหลอกท่าน ต้องบอกตัวเองว่า ต้องสวดทั้งกายและใจ ต้องสวดทั้งกายและวิญญาณ อย่าสวดแต่สากปากนะโม แล้วใจหลับ ปากนะโม แต่ใจไปไหนก็ไม่รู้ ใจไปที่ไหน ที่ไหนตะลอนไปเรื่อยเปื่อยอย่างนี้ไม่ได้ เวลาหลวงปู่สวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นบทใดก็แล้วแต่ ถ้าใจไม่ได้อยู่ในบทนั้น แม้สวดหรือสวดไปใกล้จบ หลวงปู่ก็จะเริ่มต้น จะไม่ยอมโกหกพระพุทธเจ้า เคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง สวดมนต์ สวดบทธรรมจักรใกล้จะจบแล้วแหละ แต่มานึกว่า เอ๊ะ มันเช้าแล้วนี่ จะบิณฑบาต หาวแล้วยังไม่จบเลย ได้กลับไปเริ่มต้นใหม่อีก นี่นึกถึงเวลาว่ามันเช้าแล้ว จะบิณฑบาต ต้องกลับไปว่าธรรมจักรใหม่อีกรอบหนึ่ง เริ่มนับหนึ่งใหม่ เพราะว่าหลวงปู่ถ้าฝึกจะเป็นคนซื่อตรง และไม่เลื่อนลอย เราจะกลายเป็นคนที่ใจเงียบ พูดอย่างไรทำอย่างนั้น ทำอย่างไรคิดอย่างนั้น พูดทำคิดเรื่องเดียวกัน มันเป็นเรื่องของศีล มันเป็นวิถีแห่งศีล ทำให้เราเป็นคนซื่อตรง ไม่ใช่ปากก็ว่านะโม แต่ใจสอกก๊อกแก๊ก ล่องลอยอยู่อย่างนี้ เขาเรียกว่าซื่อตรงไหม ไม่ซื่อตรง นั่นคือการโกหก โกหกหลอกลวงพระพุทธเจ้า โดยหลอกลวงทางใจ แม้วาจาไม่ได้หลอก แต่ใจเราหลอก โดยความคุ้นเคยชินก็ไม่เอา ถ้าวันไหนง่วงมากๆ หลวงปู่ก็จะหาวิธีคิดกุศโลบาย นะโมตัสสะ แหกปากแล้วก็อะระหะโตในใจ สัมมาสัมพุทธัสสะ ก็แหกปากออกมาอย่างนี้ สลับกัน สวดในใจมั่ง แหกปากบ้าง ในใจบ้าง แหกปากบ้าง เดี๋ยวมันก็หายง่วงเองนะ ต้องหากุศโลบาย วิธี อย่าปล่อยให้มันเป็นนะโมตัสสะ อย่าเป็นอย่างนี้นะ หลวงพ่อรำคาญ เป็นกูลุกหนีเลย กูไม่อยู่หรอก ให้มันรู้วิธีฝึกชีวิต คือการฝึกจิต ชีวิตคือการฝึกปรือ อย่าไปปล่อยให้ชีวิตมันจมปลักอยู่กับความไม่รู้ เรียกว่าอวิชชา ชีวิตต้องมีความรู้ เป็นวิชาทุกเรื่อง เป็นวิชาหมด วิชามันไม่ได้อยู่ที่คนคนอื่น วิชามันอยู่ที่ตัวเรา ขวนขวายไหม เราแสวงหาไหม เราคิดที่จะพัฒนาตัวเองไหม ถ้าเราไม่คิดแล้วปล่อยให้มันจมปลัก ปล่อยให้มันล่องลอยอยู่กับความรัก โลภ โกรธ หลง กิเลสตัณหา อุปาทาน อวิชชาพาไปอย่างนั้น มันก็จบอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ได้ไปไหน มันก็คงจมอยู่ในน้ำ แล้วก็ร้อง ถึงเวลาก็จม ก็เรียกหาแพ เรียกหาเรืออยู่นั่น ท่านผู้ฟังคะ นอกเหนือจากสาเหตุอาการหาวที่อธิบายตามหลักเหนือธรรมชาติ ซึ่งเป็นสิ่งอจินไตยรู้เห็นได้ด้วยตนเองแล้วนั้น ในยุคปัจจุบันที่การแพทย์ได้พัฒนาไปไกล ก็ได้มีการอธิบายสาเหตุของการหาวในช่วงนั่งสมาธิสวดมนต์ เพื่อนำมาเทียบเคียงให้สาธุชน ได้เกิดวิจารณญาณในด้านปัญญาอีกด้านหนึ่งด้วย โดยวิทยาการสมัยใหม่ได้อธิบายไว้ว่าการหาวนั้นเกิดจากเลือดมีคาร์บอนไดออกไซด์มากผิดปกติ ระบบร่างกายจึงได้กระตุ้นศูนย์ควบคุมการหายใจ ให้มีการหายใจเข้ายาวและลึก เพื่อจะได้สูดออกซิเจนเข้าไปได้เต็มปอด และเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเลือดด้วยการอ้าปาก เพื่อช่วยให้หายใจได้สะดวกขึ้น พูดง่ายๆคือร่างกายต้องการออกซิเจน เพราะหายใจทางจมูกไม่เพียงพอ เลยต้องใช้วิธีการหาว เพื่อเปลี่ยนการเพิ่มออกซิเจนนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจน เมื่อคุณสวดมนต์เปล่งเสียงออกมา มักจะหายใจไม่ทัน ยิ่งเป็นบทสวดยาวๆ มีท่วงทำนองเป็นจังหวะสูงต่ำ ยิ่งหายใจไม่ทัน เพราะคนสวดพยายามให้คำมันต่อเนื่องกัน บวกกับท่านั่ง ยิ่งท่านั่งในท่าคุกเข่า พนมมือ หรือพับเพียบ น้ำหนักที่กดทับลงไป จะไปกดทับที่ช่องท้อง และปอดจะยิ่งทำให้ร่างกายต้องการออกซิเจนมากขึ้น อาจจะมีอาการเกร็ง เมื่อคุณสวดมนต์ยาวๆ ทำให้ลมเข้าไม่ทัน ลมออก เพราะแทนที่จะใช้ช่องปากเอาไว้หายใจ เพราะจมูกตัน กลับต้องมีภาระเพิ่มในการใช้ลมนั้นท่องคำสวดมนต์ จึงทำให้เกิดอาการหาวขึ้น ยิ่งคนบางคนมีพุงมาก พอตอนนั่งท่าพนมมือ หรือนั่งขัดสมาธิแล้วสวดมนต์ แล้วพุงจะขยับตัวลำบาก มีผลให้หายใจไม่สะดวก เมื่อหายใจรับออกซิเจนไม่สะดวก ก็จะทำให้ร่างกายสร้างอาการหาวขึ้นมา เพื่อให้เราสูดออกซิเจนเข้าไปชดเชย เพราะฉะนั้นยิ่งอ้วนลงพุงมากเท่าไหร่ อาการพวกนี้จะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าคนปกติค่ะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านคะ ไม่ว่าอาการหาว น้ำตาไหลขนลุก เวลาสวดมนต์จะเกิดด้วยสาเหตุ สัญญาณของการมีปฏิสัมพันธ์ ระหว่างพลังงานต่างๆ หรือจะเป็นเพราะมีเทวดา กายทิพย์ วิญญาณ บรรพบุรุษ หรือแม้กระทั่งเป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์ ด้านร่างกายก็ตาม แต่สิ่งสำคัญคือ ท่านอย่าหยุดสวด ให้ท่านสวดต่อไปด้วยใจที่ตั้งมั่น ไม่ให้พลังงานใดมาครอบงำจิตใจของเรา และใช้โอกาสนี้เป็นการฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็ง เพราะชีวิตคือการฝึกจิต และการสวดมนต์คือหนทางสู่การพัฒนาจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้มีประสบการณ์หรือความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นไร อย่าลืมมาพูดคุยบอกกล่าว แลกเปลี่ยนผ่านช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ สาธุ